เรื่องร้อนแวดวงการเมืองค่ะหลังจากที่หมิวสิริลภัสสสกรุงเทพมหานครเขต สิบสี่ นะคะได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์เดือดค่ะหลังจากที่ว่าถูกสสท่านหนึ่งได้มีการกล่าวพาดพิงหลังจากที่หยิบข้าวกล่องจากสภาออกมาค่ะซึ่งในคำบรรยายนะคะได้มีการใช้คำพูดค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงค่ะเรื่องราวเป็นอย่างไรคมRecapจะพามาติดตามกันค่ะหมิวสิริลภัสกองตระการค่ะสสกรุงเทพมหานครเขต สิบสี่ ของพรรคก้าวไกลนะคะได้ออกมาโพสต์เดือดกลางดึกของวันที่ หก กันยายนค่ะว่าเจ้าตัวนั้นได้ถูกสสคนหนึ่งแอบถ่ายรูปขณะที่กำลังหยิบข้าวกล่องจากสภาค่ะที่เหลือปริมาณมากเพราะสสไม่มารับประทานกันค่ะและสสคนนี้ก็ยังได้นำไปโพสต์ลงใน อินสตาแกรม เพื่อหวังประจานตนเองหรือไม่นั้นเพราะว่ารูปนี้บรรยายโดยใช้คำรุนแรงอย่างเช่นคำว่าลักลอบนำอาหารสภากลับบ้านค่ะโดยเหตุการณ์นี้เองนะคะทางด้านของชาวเน็ตก็ได้มาตามหากันว่าสสคนที่โพสต์นั้นคือใครค่ะโดยอาศัยข้อมูลที่หมิวสิริลภัสได้เปิดเผยว่าเป็นสสสองสมัยและมีผู้ติดตามใน อินสตาแกรม ราว สี่พัน บัญชีค่ะโดยหมิวสิริลภัสได้มีการโพสต์ใน Twitter ระบุข้อความว่าน่าแปลกใจนะคะเป็นสสมาสองสมัยก็ไม่ทราบว่าได้เข้ามาห้องอาหารตอนเลิกประชุมสภากี่ครั้งและอีกหนึ่งโพสต์ค่ะมีสื่ออยู่ในมือก็หัดใช้ให้มันเป็นถ้าใช้สื่อไม่เป็นเดินเข้ามาถามได้เลยยินดีให้คำแนะนำค่ะถ้าอยากได้ยอดติดตามที่มากกว่าที่มีอยู่ สี่พัน กว่าคนในบางส่วนโพสต์ของหมิวสิริลภัสยังได้ระบุว่าเข้ามาทำงานที่มีเกียรติแล้วก็ช่วยภูมิใจที่ประชาชนคนไทยเขาเลือกมาของตัวเองหน่อยมีหน้าที่ทำงานการเมืองก็ทำไปจะอภิปรายจะขับเคลื่อนประเด็นอะไรก็ว่าไปทางด้านของชาวโซเชียลนะคะก็ได้มีการติดแฮชแท็กทีมหมิวค่ะและก็เรียกร้องให้สสคนอื่นๆให้ความสำคัญกับการประชุมสภาและการโดดการประชุมจนอาหารที่รัฐสภาจัดเลี้ยงนั้นต้องเหลือทิ้งค่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกลางดึกในแวดวงการเมืองค่ะและก็เป็นในส่วนของโพสต์ที่หมิวสิริลภัสได้ออกมา Twitter รวมถึงความคิดเห็นของชาวเน็ตค่ะหลังจากนี้คมRecapจะพามาติดตามอะไรอย่าลืมชมกันค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ